เมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีที่แล้ว สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้ทรงวางรากฐานวิชาชีพการพยาบาลในประเทศไทย ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ทรงเป็นแบบอย่างแก่พยาบาลไทยทุกคน ในการดูแลผู้ป่วยด้วยพระหฤทัย เต็มเปี่ยมด้วยพระเมตตา
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
จากพระราชปณิธานนั้น พยาบาลไทยได้สืบสานพระราชดำริ มุ่งมั่นดูแลผู้ป่วยด้วยหัวใจ ทุ่มเทอุทิศตน ไม่เคยหวั่นไหว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีผ่านไป วิชาชีพพยาบาลพัฒนาก้าวหน้า แต่หัวใจของการดูแลไม่เคยเปลี่ยนแปลง วันนี้ พยาบาลไทยยังคงยึดมั่นในพระราชปณิธาน ดูแลผู้ป่วยด้วยหัวใจ เหมือนดูแลคนในครอบครัว เราคือพยาบาล ผู้สืบสานพระราชปณิธาน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี และจะสืบต่อไปด้วยหัวใจที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ก็สำหรับในวิชาชีพพยาบาลนะคะ ที่ผ่านมาก็คือทำงานปฏิบัติราชการมาประมาณ ยี่สิบสาม ปีเนาะก็สำหรับประสบการณ์ที่ดีๆในวิชาชีพพยาบาลนี่ก็ค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยเนื่องจากว่าเรามาอยู่ในวิชาชีพนี้ด้วยความที่สมัครใจนะคะ ก็สิ่งที่ประทับใจนี่ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยวิกฤตนะคะ ที่ผ่านมาแล้วก็จนกระทั่งมาถึงการได้เปิดหอผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง เนื่องจากว่ากลุ่มผู้ป่วยในกลุ่มโรคนี้ค่ะ เป็นกลุ่มที่สำคัญเนาะแล้วก็มีความทุกข์ทรมานค่ะ ซึ่งการมาเปิดหอผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองตรงนี้ก็สามารถช่วยลดทั้งในเรื่องของความพิการและอัตราตายของผู้ป่วยได้นะคะ ซึ่งที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าหลายๆรายที่ดีขึ้นก็จะกลับมาหาเรานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นความประทับใจที่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราดูแลผู้ป่วยแล้ว เขากลับมาแล้วเราพบว่าเขามีสุขภาพหรือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้ก็จะเป็นความสุขของพยาบาลของเราค่ะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า กลุ่มภารกิจด้านการพยาบาล โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์